โคตรได้อ่ะ
อุ้ยโคราชบ้านฉันก็จะเป็นประมาณนี้ละจ้า มันได้แค่ริมน้ำอย่างนี้น่ะ ทุกทีหนุนลงไปยันนู้นเลยเด้อ
ก็ดีนะนั่งเล่นตรงเนี้ย นั่งใกล้ๆเล่นใกล้ๆแม่
ไหนปามี่นี่มาวันนี้มาหา เอฟ ซี ไหน เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะยังค่ะไหนสวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะ น้องเดย์สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่เห็นไม่เห็น ถ่ายแค่ เอฟ ซี เอฟ ซี น้อย เอฟ ซี ตัวน้อยใช่ไหมปามี่ ไหนปามี่อยู่นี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 ่ ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็ติครับเรือ
นี่ไงเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้ก็คาบเรือแท้ๆ
เนี่ยล้างรถได้สบายเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่จมแล้วเนี่ย
ล่างล้อ ที่จริงมันก็ล่างได้อยู่ใช่ไหมเหมยลองไหมเอาเหมยเอ้ยพี่ลองดิเอาดิถอยหลัง
ได้เนี่ยตรงเนี้ยแข็งอยู่
เนี่ยมึงไม่ชอบคิดอะไรปุ๊บปั๊บกูทำปุ๊บปั๊บเลยแหละเอาถอยถอยเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวล่างล้อจังหน่อยเด้อ
จมซะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปสัมผัสก่อน
นี่ทุกคนลงไปด้วยดิ
ให้นาลองลงก่อน
อ่า เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงไปมดเดี๋ยวเราลง
ทุกคนลงด้วย
ให้นาลอง
ถ้าเป็นถ้ามันเป็นดินหยาบ
ให้นาลองเหยียบดูก่อน
เฮ้ยมันเป็นเลนเอา
นะถอยมาถอยมาครับ เบาๆเบาๆเบา
เรื่อยๆเลย
ๆเบาๆ ได้อีกได้อีกลองเอาลงมา เออ อ้าว ลงมาอีก หน่อยนึงอีกหน่อยนึง
หน่อยนึงหน่อยนึง ไปหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
ไม่ต้องผ้าหรอกมือนี่ละ ไปล้างล้อนู้นไป
ไม่เอาจะล้างรถ
ล้างแค่ล้ออย่างเดียว <laughs> ตัวไม่ต้องนะ
มันเหมือนเหม็นขี้ควายเลย
เออขี้ควายแน่นอนไม่ต้องห่วง
ขี้หมา
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นล้างแค่ล้อรถพอ ไปฝั่งนู้นดิจะได้ไม่ต้องรอกัน
ขี้ควายนะจ๊ะ
โอ้ดูดิ ฝุ่นเต็มเลย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติขี้ควายคักๆ
ธรรมชาติ
แม่ก็มาดูดิ
ไม่จมเหลือเยอะแยะ กินขี้ควายหึงเลยมึงจะลงมาทำไมเนี่ย
เออแล้วรองเท้าหนูหายไปไหนวะ
เอฟ ซี บอกมือหน่อย เอฟ ซี เฮ้ย เอฟ ซี สองพันยี่สิบไม่อย่าทำแบบนี้มันกระเด็นใส่ตัว
ไปเอารองเท้ามาล้าง
มึงไม่เคยได้กินหรอกินโซโคนสาบควายอ่ะ ขึ้นรถเลยเดี๋ยวแม่หนูขึ้นไปนู่นเดี๋ยวแม่ล้างตีนให้
ขึ้นรถเลยแป๊บนึง
เออธรรมชาติกลิ่นโซนสาบควายนี่ ถือโอกาสล้างล้อซะเลย ล้างตัวพร้อม สุดจริงไว้แก
นอนนิ่งเลยจ้า
เมยไม่ได้ เดี๋ยวนะขอล้าง อ้าวขึ้นเลย ขึ้นไม่ได้กูไม่เข็ดนะ
ต้องรับผิดชอบ
ไม่ถ้ามันเป็นดินแบบเขาเรียกอะไรดินหญ้า ดิมไม่ล้างมือวะ
เหยียบขี้หมานะจ๊ะ
อ่ะเอฟ ซี ถือกล้องให้หน่อย เอฟ ซี ถือกล้องให้หน่อยนะล้างล้างตีนก่อนไม่ไหวแม่งเหม็น
อุ้ยแตง เหมาแตงไปนู่นนู่นนะ เอาไปกินกรุงเทพ
จะกินทันบ่ล่ะอีนาง
โอ้โห อาทิตย์
เดี๋ยวไปน้ำตก
สองถุงสองถุงถุงละห้า
ถุงละโล
ถุงละโล
เดี๋ยวพาพาเด็กน้อยไปถ่ายรูปน้ำตกจักหน่อยหนึ่ง
เอามีดไปเปลี่ยนรองเท้าด้วย
เดี๋ยวไปเจอกันที่ น้ำตกเลยเด้อเพื่อนๆ
ไหน
บ๊ายบาย เปลี่ยนรองเท้าก่อน
บ๊ายบายจุ๊บไปใส่รองเท้าก่อนนะคะ
F F C F C จะไปเปลี่ยนรองเท้า
ซีบายบาย
เอฟซี บ๊ายบายก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกนะคะบอกก่อนเด้อ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกพูดดิลูก
พูดดิ
เออพูดเลย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกนะคะ น้ำตกหินเพิง น้ำตกลงมาจากเขาน้ำน่าจะเยอะ
เออ โอ้ยเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกเลยจ้า
น้ำตกหินเพิ่ง
ไหนบอกมือหน่อยบอกมือหน่อยเดม ปามี่ค่ะ วิดีโอโอ้ <laughs> ดูเด็กด้วยนะอย่าฆ่าสายตา อันนี้น้ำ แรงมากเลยจ้าเพื่อนๆ
หนาวเลยน้ำเย็นเลย
ฝนเหมือนจะตกค่ะเหมยเอา
เอาระวังล้มนะ ใส่รองเท้าระวังล้ม
ช่วงนี้หน้าฝนน้ำแรงมากเลย อู้ เฮ้ยหนาวเดม
หลุมมันใหญ่นะ
เอาหน้าเอามุดหน้าหน้าโต๊ะไม่ได้แม่ไปถ่ายวิดีโอ หน้าโต๊ะเดหน้าโต๊ะน้ำเด
เร็วมุนหน้าตัวเบาๆเดี๋ยวก็ปลิวไปตามน้ำมันไปนู่นเลย
ไม่ใช่ดีมนะเว้ย
อ้าวบอกไม่เล่นไม่ใช่เหรอ
อ่าปามี่ไม่มาลูกมา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ดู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  แรงมาก ไม่กล้าเดินเลยนี่ คือมันแรงมากอ่ะเพื่อนๆช่วงหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละ อู้ มันไหลไปถึงนู่น